เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะกิจกรรมที่เทศบาลนครนนทบุรีเขาได้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการเปิดศูนย์วายุภักษ์โรงพยาบาลสนามชุมชนหรือ Community Isolation หรือ ซี ไอ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อาคารสถาบันพัฒนาจัดเก็บภาษีอากรกระทรวงการคลังกรมสรรพากรซอยวัดตำหนักใต้ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเพื่อใช้ในการรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรี
เทศบาลก็ได้มาดำเนินการเตรียมเตียงนะครับเตรียมที่นอนเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับไว้สำหรับผู้ป่วยที่จะรองรับในวันอาทิตย์นี้นะครับ ดังนั้นในส่วนนี้นะครับเทศบาลมีความเตรียมเตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่าง
ศูนย์แห่งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมสรรพากรกระทรวงการคลังจังหวัดนนทบุรีและเทศบาลนครนนทบุรีโดยสามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เตียงใช้บุคลากรของเทศบาลนครนนทบุรีทั้งหมดอาทิทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยจะให้การดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครอบคลุมทั้งกระบวนการเริ่มจากติดตามอาการพักคอยพักรักษาจนกว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะหายเป็นปกติซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไป นางสาวศศิวิมลทองโอลามประธานสภาเทศบาลนครนนทบุรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีร่วมกิจกรรมตามโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนโดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า และการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ นางสาวจินตนาราชวงศ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครนนทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอาชีพหลักสูตรสครับฟ้าทลายโจรให้แก่ชุมชนสิริโชติสวัสดิ์กิจเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้นำสมุนไพรพื้นบ้านมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิวสร้างอาชีพและรายได้เสริมให้กับชุมชนนครนนทบุรี